ดีจ้ายายหนูมาแล้วจ้า พี่น้องจ้ามื้อนี้ยายสิพาพี่พาน้องมากินน้ำตกหมูค่ะยายเฮ็ดเองค่ะนะคะ น้ำตกหมูแซ่บๆค่ะพี่น้องจ้านะคะ กินกับพริกหยวกค่ะพริกหวานพริกสีเหลืองสีแดงเฮานี่แซ่บๆค่ะมีลูกโดดนำนะคะ นี่ค่ะพริกหยวกนี่จะบอกให้ว่ารสชาติหวานอีหลีค่ะ มีข้าวถ้วยหนึ่งแล้วก็มีน้ำตกหมูถ้วยหนึ่งค่ะก็มีผักสลัดคอสนะคะ มามาจ้าทุกคนมากินข้าวบ้านยายหนูจ้ามื้อนี้กินง่ายๆค่ะ น้ำตกหมูแซ่บนัวอีหลีค่ะเฮ็ดเองค่ะ ใส่ต้นหอมผักชีบีบมะนาวลงไปข้าวคั่วพริกป่นหืมแซ่บอย่าบอกไผค่ะ ชวนพี่ชวนน้องค่ะ มากินข้าวกับยายเด้อจ้ามื้อนี้ยายได้น้ำตกหมูค่ะ น้ำตกหมูแซ่บอีหลีค่ะ กินกับพริกหยวกหวานๆค่ะ มีลูกโดดพร้อม กินนะคะแซ่บๆค่ะ มามาจ้าทุกคนมากินข้าวบ้านยายจ้า ไปละค่ะคลิปนี้ก็ได้ชวนพี่ชวนน้องมากินข้าวกับยายค่ะ น้ำตกหมูยายก็ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องยายหนูจ้า Channel ด้วยค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้กันนะคะบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามอีกที่หนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ